เดี๋ยวพี่หยุดเสียงให้นะครับบอลโอเคนะฮะโอเคครับ
เชิญครับ
ต้องใช้ไมค์ไหมครับไม่ต้องใช่ไหมฮะ โอเคไม่ต้องครับ ดูได้แต่ไม่ต้อง หรือว่า
ถ้าให้ผมพูดถึงพี่โรเบิร์ตผมบอกเลยว่า1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
โล โลโล
มันคงไม่หมดอย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้เรางดใช้เสียงนะครับหน้าเวทีนิดนึงนะครับแต่ท่านผู้ชมที่กำลังชม
จากวันแรก
ไลฟ์สดทาง PS Stereo บ้านหม้อ
ที่เราเห็น จากวันแรก ที่เราได้สัมผัส จากวันแรกที่ เรายังไม่เคยร่วมงาน จนณวันหนึ่งเราได้ชวนเขา มาอยู่ในคณะ มันคือความผูกพันจริงๆ จากวันแรกที่ผมกับตั๊ก ได้หยิบยื่นโอกาส นะครับผม หยิบยื่นโอกาสในการเข้ามาอยู่ในวง และสานต่อโดยมีตั๊กบริบูรณ์ นะครับมันเป็นลูกโซ่มันคือลูกโซ่ มันคือ ครอบครัว ผมไม่รู้จะพูดคำไหน กับเขาดีครับ มันใจหายมันคือการสูญเสียมันสูญเสียที่ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยอยากสูญเสียมาก่อน มันพูดไม่ออกจริงๆครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจไหมผม ดีใจที่ผมเห็นคนรักเขาเยอะ แต่เสียใจไหมเสียใจมาก เสียใจมากที่ อาวุธ และทหารเอกคู่กายผม ถ้าผมเปรียบเขาคือทหารเอกคู่กายของผม เขาคืออาวุธสำคัญของผมอีกหนึ่งชิ้น ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับ มันเป็นความที่ จากวันแรกจนถึงวันนี้ เราดำเนินชีวิตกันมาแบบ ผมเป็นทุกอย่าง ไม่ต้องสาธยายขนาดไหนว่าผมเป็นอะไรบ้าง ผมเป็นคนวางแผน เป็นคนวางเส้น เป็นคนขีดชีวิตเขา พี่ต้องไปแบบนี้ พี่ต้องไปรายการนี้ พี่ต้องทำแบบนี้ เขาไม่เคยขัดแย้งเขาไม่เคย ที่จะ พี่เชื่อผม ผมจะทำให้พี่มี และเขาก็เชื่อผมเขาไม่เคยที่แบบ ดื้อกับผม จนทำให้ชีวิตเขามีทุกอย่าง ผมบอกแล้วว่าถ้าพูดแล้วมันเยอะมากเรื่องราว ความผูกพันครับ
ตอนนี้แก จากไปจะครบอาทิตย์แล้ว
ฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคิดถึง
มันไม่มีวันไหนไม่คิดถึงหรอกครับ มันไม่มีวันไหนที่มันรู้สึกว่า มันคิดถึงทุกวันดีกว่า มันคิดถึง แล้วถามว่า มันไม่ใช่สิ่งที่จะมีวันนี้ ผมไม่คิดว่ามันจะมาถึงเร็ว แค่นั้นเอง มันเหนือคำบรรยายมันสุดคำบรรยายจริงครับ
ใจหายเลย
มันไม่ใช่กระจายหายครับ ผมรู้สึก ผมเปรียบให้ถูก เขาคือคนในครอบครัวผมคนหนึ่งที่ผมรู้สึก คือฟูมฟักมันฟูมฟักอ่ะ มันฟูมฟักมัน ประคบประหงมทุกสิ่งทุกอย่างมัน
มี แกเคยมีประโยคอะไรที่แกคุยด้วยแล้วเรารู้สึก จำได้ถึงทุกวันนี้
โอ้โห คำที่เขาที่เรา แล้วแต่หัวหน้า แล้วแต่หัวหน้า ได้หมด ใครจะให้ผมยังไง ต้องผ่านหัวหน้า เขาจะเรียกผมหัวหน้าผมบอกว่าพี่ไม่ต้องเรียกผมหัวหน้าผมคือน้องพี่ แต่ผมแค่อยากจะวางแนวทางให้กับพี่ เพราะเราเดินตรงนี้มาก่อน เราเดินเส้นทางวงการบันเทิงมาก่อน แล้วผมก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าพี่จะต้องแบบว่า ไม่ทันคน หรือว่า ในช่วงจังหวะชีวิตของพี่ พี่ต้องกอบโกย พี่ต้องได้ คือการรับงาน ผมไม่เคย ผมเรียกราคาเสร็จพี่รับเงินเอาเอง ไม่มีแม้ทำไมผมต้องมาพูดตรงนี้ผมพูดรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดต่อหน้าเขาเนี่ย ผมไม่เคยแม้แต่แบบ เฮ้ยคุณต้องโอนมาให้ผมนะแล้วคุณเอาโรเบิร์ตไปผมไม่เคย พี่เบิร์ดพี่ถ่ายเสร็จพี่ไปรับเงินเองไม่เป็นไรหัวหน้า ให้เขานั่นน่ะพี่ ผมจะไม่ยุ่งนอกจากงานวงคอนเสิร์ต วงงานส่วนตัวพี่รายการพี่ หนังพี่พี่จะรับ800,000อะไรพี่ไปรับ รายการพี่ได้อะไรพี่ไปรับผมมีหน้าที่เรียก แล้วเขาเชื่อฟังเราตลอดเขาเชื่อฟังเรามาก
ถ้าแกฟังอยู่บอกแก
โอ้ ถ้าน้อยพี่พูดตรงนี้ พี่ไม่อยากมาน้ำตาไหลอะไรเงี้ยมันพี่ไม่รู้จะพูด พี่ ถ้าดวงวิญญาณพี่รับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง รัก รักพี่มาก ผมว่าพี่รับรู้ ถ้าผมอ่อนแอคนหนึ่ง มันจะเดินไม่ได้ ทุกสิ่งทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลผมว่า ผมเดินคนเดียวไม่ได้ถ้าผมไม่มีตั๊กบริบูรณ์ ผมโชคดี ผมก็จะบอกเขาตลอดพี่เบิร์ด ผมโชคดีที่ผมมีเพื่อนดี พี่โชคดีที่มีน้องดี นั่นแหละ มันอาจจะเป็นบุญผมนะ บุญเขาด้วย ที่ผมมาเจอมิตรที่ดี ผมเจอมิตรที่ดีแค่นั้นเอง ผมไม่ใช่เก่งผมไม่ใช่ฮีโร่ ทั้งหมดทั้งมวลผมเดินคนเดียวไม่ได้ อะไรก็ได้เราขอเป็นคนปิดทองหลังพระเราขออยู่ข้างหลัง ให้คนได้ชื่นชมเขาให้คนได้รู้สึกว่ารักเขา เราภูมิใจเราดีใจกับสินค้าเรา เราดีใจกับสินค้าเราที่ คุณนำไปแล้วคุณบริโภคสินค้าเราแล้วคุณชอบ ครับ